สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัจจัตตังทาง YouTube หลวงพี่ฝันแปลกเห็นพญานาค ขุดเจอไหพระเก่า คล้ายพระซุ้มกอ ซ่อนอยู่ใต้ฐานเจดีย์ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า มีการเจอพระเก่าจำนวนมาก จึงเดินทางไปพบกับพระไพโรจน์ มหัตพโล รองเจ้าอาวาสวัดเขาพระ หมู่สาม ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร อ้างว่าตนฝันเห็นพญานาคมาบอกให้เดินไปที่ฐานเจดีย์เก่า แล้วจะเจอกรุพระเก่า ให้ขุดขึ้นมาจะเจอพระเก่าจำนวนมาก หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นคิดถึงความฝัน กระทั่งช่วงสายได้เดินไปที่บริเวณฐานเจดีย์เก่าภายในวัด ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าศิลาแลงที่อยู่คู่วัดแห่งนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณ ขณะที่เดินรอบๆเจดีย์นั้น ก็ได้ยินเสียงคนกระซิบว่า ขุดตรงนี้ พระอยู่ตรงนี้ เป็นเสียงแว่วๆเข้ามาในหู โดยไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร โดยจุดที่จะขุดนั้นเป็นจุดที่มีศิลาแลงอยู่ และมีหญ้าปกคลุม จึงได้ให้พระลูกวัดมาช่วยกันขุด ผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมง ก็พบไหดินเผาทรงแจกัน สูงประมาณ สามสิบ เซน ในไหพบพระรูปเหมือนคล้ายพระซุ้มกอ ซึ่งเป็นพระเครื่องดังของกำแพงเพชรสมัยก่อนจำนวนมาก ซึ่งก็ไม่อาจจะบอกได้ว่ามีความเก่าแก่ยุคใดหรือกี่สิบกี่ร้อยปี จากนั้นได้นำขึ้นมาไว้ที่กุฏิสงฆ์และได้เล่าเรื่องราวดังกล่าวให้ญาติโยมและชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดฟัง ต่างพากันเชื่อว่านิมิตในความฝันของพระไพโรจน์เป็นสิ่งที่เป็นมงคลต่อวัดแห่งนี้ พระไพโรจน์กล่าวอีกว่าได้พูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดแล้วถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ประหลาดใจเหมือนกันกับสิ่งที่พบเห็น โดยปัจจุบันวัดแห่งนี้มีความทรุดโทรมผุพังไปตามกาลเวลา โดยจะหางบใดมาซ่อมแซมนั้น ก็คงจะยากในช่วงนี้ ส่วนพระที่ขุดพบนี้ก็เป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านในพื้นที่ ถึงแม้จะเก่าหรือมีอายุมากน้อยแค่ไหน ก็อยากให้ญาติโยมได้เข้ามาชมบารมี และร่วมบุญเพื่อเป็นสิริมงคลกันในวัดแห่งนี้ จากนี้ต่อไปก็จะนำพระที่ขุดพบทั้งหมดตั้งไว้ในวัดแห่งนี้ เพื่อให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษาหาความรู้ต่อไป ส่วนใครจะบูชาขอโชคลาภต่างๆก็ไม่ว่ากัน หากมีโชคก็อยากให้เข้ามาทำบุญ ซ่อมแซมบูรณะศาสนวัตถุในวัดให้คงอยู่ต่อไปยันลูกหลาน ส่วนชาวบ้านทราบข่าว เริ่มเดินทางเข้ามาดูกันมากมาย ขอขอบคุณที่มาข่าวจากเว็บสยามนิวส์ ดอท คอม นะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ